ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
ช่วงดนสยามสี่ทิศ
คุณผู้ชมครับช่วงนี้ก็กลับมาเรื่องของการช่วยเหลือการทำบุญกันเช่นเคยนะฮะซึ่งวันนี้คุณผู้ชมครับพาไปที่จังหวัดน่านเลยเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าอย่างที่จังหวัดน่านเนี่ยมีมรสุมเข้าหนัก
ค่ะ อืม อืม ค่ะ โอ้โฮ ฝนตกหนัก
น้ำท่วมเออใช่ครับฝนตกหนักเกิดน้ำท่วมเกิดอุทกภัย
อืม
นะฮะในหลายๆพื้นที่เหตุการณ์นี้นะครับมีผู้ที่ยื่นมือเข้าไปเข้าร่วมนะฮะแล้วก็มีการช่วยเหลือกันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะฮะแล้ววันนี้ครับเราก็ยังมีอีกหนึ่งการช่วยเหลือสำหรับในวันนี้ที่เราอยากจะมาบอกให้กับแฟนๆรายการของเราได้รับทราบแล้วก็เผื่อจะอยากช่วยเหลือกันนะครับที่นี่คือที่วัดปางค่าจังหวัดน่านนะครับเขามีศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดน่านนะครับซึ่งทางวัดเนี่ยเขาก็ได้มีโอกาสไปช่วยเหลือหลายครั้งแล้วนะครับแต่ทราบว่ายังไม่เพียงพอเออยังไม่เพียงพอคือเกิดเหตุแบบนี้บางทีช่วยเท่าไหร่ก็ยังไม่พอเนาะ
ค่ะ ค่ะ ยังไม่พอ อืม ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นครับรายละเอียดวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะโทรศัพท์ต่อสายตรงเลยนะครับไปสอบถามพระเกียรติกรสุทะสุธรรมจารีนะฮะซึ่งท่านก็เป็นเจ้าอาวาสวัดปางค่าที่จังหวัดน่านนะครับถึงเรื่องของการช่วยเหลือในครั้งนี้กันนะครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วด้วยนะครับกราบนมัสการท่านเลยแล้วกันนะครับนมัสการครับ
ค่ะ กราบนมัสการค่ะ
อาเจริญพรคุณโยม
ค่ะ
คร
หลวงัพี่คะ
บ
ก่อนอื่นเลย อัปเดตนิดนึงนะคะ สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดน่านตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สถานการณ์ตอนนี้ก็บรรเทาลงแล้วเจริญพร
ค่ะ
อืม
เพราะว่าสภาพน้ำตอนนี้ได้ลดลดลงบ้างแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าสองวันก่อนเนี่ยคือน้ำน้ำที่มามาในช่วงก่อนได้ลดลงบ้างแล้วแ
ครับ
ค่ะ
ต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็คือยังมีฝนตกลงมาพายุอีกหนึ่งลูก
อืม ค่ะ
อืม
เจริญพรก็ต้องเป็นสถานการณ์ที่ต้องต้องเฝ้าระวังเจริญพรอาจจะเพิ่มขึ้นได้
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
แล้วฝนก็ยังตกอยู่อีก
ก็ อ่าอย่างที่ทราบจากพยากรณ์อากาศก็คือเขาบอกว่าเออไม่ใช่พยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าทางภาคเหนือกับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะได้รับอิทธิพลจากพายุอะไรสักอย่างนี่แหละที่กำลังจะพัดเข้าไทย
อืม ค่ะ ค่ะ
เออนะฮะก็เลยต้องเจออีกรอบหนึ่ง
ใช่ นะคะ และอย่างทางวัดปางค่านี่ได้เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ทางวัดได้จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดน่านที่วัดเลยเจริญพรแล้วก็ทางวัดได้ได้ประกอบอาหารเจริญพรเพื่อส่งมอบให้แก่ผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมตลอดถึงน้ำดื่มยารักษาโรคจุด
ค่ะ
ครับ
ประสานประสานงานความช่วยเหลือต่างๆเจริญพรที่ผู้ที่ประสบอุทกภัยต่างๆแล้วก็เป็นศูนย์รับบริจาคจากญาติโยมหลายๆท่านที่ร่วมบริจาคมาเจริญพร
อืม
ค่ะ
ครับนะฮะแล้วแล้วตอนนี้อย่างอย่างทางผู้ประสบภัยในในพื้นที่ที่กำลังขาดอยู่เนี่ยจะเป็นการขาดในส่วนของอะไรบ้างครับ
โอ้
เชิญพรใน ตอนนี้ ในส่วนที่ขาดก็คือ ที่สุดเลยเลยก็คือจากที่สอบถามมาตอนนี้ก็คือยารักษาโรคเจริญพรเพราะว่า บางท่านก็เป็นแผล บางท่านก็
อืม
มีอาการปวดหัวอะไรต่างๆเจริญพรเพราะยาสามัญประจำบ้านนี้จำเป็นเป็นอันดับแรกแล้วก็
ครับ
น้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าอาหารที่ข้าวสารที่จะใช้นำมาประกอบอาหาร
ครับ
ค่ะ
เพื่อ นำไปแจกจ่ายในวันต่อไปเจริญพร
ค่ะ แล้วอย่างนี้ทางวัดเองนะคะ
อืม
ยังต้องการความช่วยเหลือจากประชาชนทั่วไปไหมคะ อย่างเช่นแบบอยากจะได้ของบริจาคอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อ่า <coughs> ตอนนี้ทางวัดก็ได้เปิดรับบริจาคจากทาง ในโลกออนไลน์ใน เฟซบุ๊ก ในบางส่วนคุณโยมก็รวบรวบรวมมาร่วมบริจาคและตอนนี้ก็เปิดรับบริจาคเรื่อยๆในเรื่องของน้ำดื่ม
ค่ะ
ข้าวสารอาหารแห้งยารักษาโรคบางท่านอาจจะโอนมาในตามบัญชีที่ทางวัดได้เปิดให้ร่วมบริจาคหรือบางท่านอาจจะส่งเป็นของมาเลยเจริญพร
อืม ค่ะ ก็คือเป็น
ครับ
ก็สามารถทำได้
ทั้งของก็ได้ เป็นทั้งเงินก็ได้นะคะ
อืม ครับผมนะฮะ อะ อย่างในส่วนของการร่วมบริจาคนี่คือจะร่วมบริจาคแบบไหนได้บ้างครับ เป็นสิ่งของแล้วก็เป็นเงินได้ด้วยใช่ไหมครับ
ได้เจริญพร
อือฮึ
อืมนะครับ
นะคะแล้วอย่างนี้ทางวัดเองจะช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่องจนกว่าเหตุการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติเลยไหมคะท่านคะ
ใช่เจริญพร
อืม
อืมนะ
นะคะอ่ะ
อะ ช่วยเหลือกันไปนะครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์ให้นะคะสำหรับช่องทางในการรับบริจาค
ครับ
นะคะแต่สุดท้ายเนี่ยให้หลวงพี่ค่ะเชิญชวนญาติโยมให้มาร่วมมือร่วมใจกันช่วยเหลือในครั้งนี้ค่ะ
ก็ขอเจริญพร บอกบุญกับศรัทธาญาติโยมเนาะที่มีจิต เมตตาร่วมทำบุญบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดน่านในครั้งนี้เพราะว่าเป็นอุทกภัยที่ใหญ่หลวงนักของชาวจังหวัดน่าน ที่ และ ขอเชิญชวนทุกท่าน <laughs> ร่วมร่วมบริจาคสิ่งของ น้ำดื่มหรือปัจจัยยารักษาโรคแต่ตอนนี้จำเป็นเป็นอย่างมากแก่ผู้ที่ประสบภัยภายในจังหวัดน่านเพื่อที่ใช้ในการดำรงชีวิตต่อไปแล้วก็เพื่อใช้ในการบรรเทาทุกข์ เพื่อคืนความสุขแก่ชาวจังหวัดน่านจะได้มีรอยยิ้มขึ้นมาได้ อย่างน้อยประสบอุทกภัยในครั้งนี้เห็นน้ำใจจากพี่น้องชาวไทยและทุกๆท่าน ที่มาช่วยเหลือชาวจังหวัดน่านก็มีความสุขแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยเหลือชาวจังหวัดน่านมาณที่นี้ด้วยเนาะอนุโมทนาขอบคุณทุกท่านสาธุ
ครับ
ค่ะ
ครับผมนะฮะ อ่า นะครับ เราก็ร่วมอนุโมทนาด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็วันนี้ครับทางรายการของเราก็นะไม่รบกวนเวลาของหลวงพี่แล้วแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
นะสละเวลามาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ วันนี้กราบนมัสการลาครับ
กราบนมัสการลาค่
เชิญพ
นมัสการ
ะ
ร
ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมก็สามารถร่วมบริจาคกันได้นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งของข้าวของเครื่องใช้เครื่องดื่มได้หมดเลย หรือจะโอนมาเป็นเงินก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะนี่คือช่องทางค่ะ
ครับ
สามารถโอนเงินมาได้นะคะ ที่ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีพระกีรติกร สุธรรมจารีนะคะ หมายเลขบัญชี เก้า แปด หนึ่ง สี่ เก้า สอง หก แปด สอง ห้าค่ะ
ครับ
ยังไงสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า สี่ ค่ะ
ครับผมอ่ะแล้วก็ขอร่วมเป็นกำลังใจแล้วกันนะฮะทางสถานีไทยๆครับร่วมเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทย พี่น้องชาวจังหวัดน่านที่ตอนนี้ก็กำลังสบประสบปัญหาน้ำท่วมอุทกภัยในครั้งนี้อยู่ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้โดยรวดเร็วแล้วกันนะฮะแล้วก็อีกระลอกหนึ่งที่กำลังจะมาขอให้เบาอย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยแล้วกัน
ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
นะฮะ ใช่ครับส่วนช่วงนี้พักฟังเพลงกันสักครู่หนึ่งแล้วกันนะฮะช่วงหน้ายังอยู่ด้วยกันต่อครับที่รายการด้นสยามครับ
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ